โอเค
โอ้คุณนัท หลังจากจุดเกิดเราวนๆอยู่ตรงนั้นแหละไม่ตรงนู้นก็ตรงนี้ไม่ตรงนี้ก็อีกไอ้ตรงข้ามฝั่งเราอ่ะไอ้อะไรนะ
เฮ้ย เหมือน อาร์ พี จี ว่ะ สวย
หัวปีกระสุนสำรองมีไหม
ไม่มี
หืม
ฮะ ฮะ
เอ็ม เค นั่นน่ะ
แถวไหน
ด้านหน้าเลยอ่ะ ชีด ชีดหายของแท้ชีดหายของแท้ ตีลานี่ว่า แม่งระเบิดศูนย์รัวๆเลย
มึงอยู่ไหน
ตรงข้ามหลังหลังรั้วนี่ไปอ่ะ หลังหลังกับหลังหินนี่ไปอ่ะ หนีไหมคุณนัท อยู่เหี้ยต้นเกมวะ
เฮียไหนหรอ เฮียแม่ง
ไอ้ห่าเฮ้ยกูต้องยิงหัวใช่ไหมเนี่ย
สโมกเยอะจังวะเฮ้ยจริงๆไหนไหนหมุนไหนเลยอะ ถอยดีไหม
อาจจะไหนนั่นแหละ
พุตเตอร์
อาจจะไหนนั่นแหละ เห็นไหม
วิ่งลงมา เร็ว วิ่งเลย
เพน
วิ่ง
เพนเพนไอ้เหี้ยกูเพนแล้วกูเพนแล้ว
ถอย ถอยใกล้ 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 ใกล้ไกลเลย อย่าอยู่ใกล้ ถอยตามผม
เอาให้แรงหมดเลยคุณนัท
There, focus.
เฮียแม่ง
มีหัวปีก็จริงเว้ยแต่ถ้าไหนเยอะขนาดนี้กูก็บายเหมือนกันนะ
แล้วมันมุมมันไม่ได้อะ มุมยิงมันไม่มีอะ พี่ พี่ปาสโมกเรื่อยๆ
นี่ทำไม
ผมกลัว ตอนแรกปาปึ้ง
เออ
ปึ้ง โอเค ไม่ค่อยเท่าไหร่ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งปึ้งไอ
อาจจะแค่ปลาปลากูไปปลากูแล้วทำไมมันยิ่งทวีคูณอยู่เรื่อยๆยิ่งทวีคูณอยู่เรื่อยๆเริ่มไม่ใช่แล้วกูเริ่มไม่ใช่
ปิดกล่อง ปิดกล่อง ปิดกล่องไว้ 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 เดี๋ยวมันรู้ เดี๋ยวมันรู้
เออเนียนไหม
เชี่ย เฮ้ย พี่ปึ้ง
ไอ้
ปึ้ง ไอ้ ตอนแรกปึ้ง ปึ้งโอเคอาจจะไม่อะไรหรอก
สโมก สองลูกแรก สองสองลูกแรกพอได้นะแล้วทำไมมันยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆวะ
ปึ้ง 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 เรื่อยๆด้วยนะ
เออ เริ่มอันนี้เริ่มไม่ใช่แล้วใช่ไหมคุณนะเริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้ว
ถอยดิ
อยากให้ เอ เค หนึ่งศูนย์ห้ามาเหมือน เอ เค หนึ่งศูนย์สองแต่แค่ใช้กระสุนอะไรใช้แค่ใช้แม็กเดียวกันกับ
เนี่ย พี่เดินมาโล่งๆหน่อยผมยิงให้ผมยอมแลกชีวิตแลกกับผัวพี่เลย
ลูกเดียวลูกเดียวรู้เรื่อง
ถอยมาถอยมาถอยมามุมนี้มุมนี้มุมนี้ คุณคุณเกอร์มองขวาได้ไหม ใช่ มันตามมาจริงๆด้วย
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
พี่ ไอ้เฮียมึง ถอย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 
แล้วมันตันแล้วไงมันตันแล้ว เหมือนจะต้องแลกว่ะคุณนัท ถ้ามันวอนอะ
ใช่
ถ้ามันวอนขนาดนี้ กูต้องแลกแล้วแหละ
ผมเล็งซ้ายคุณเล็งขวา
เอ็นไอจริง เอ็ม เค ยิงทะลุสโมกได้เชี่ย ไม่ตายโว้ ผมโดนลุมสองทางคุณนัท
มึงตายไอ้สัส
คุณนัทระวังนะมันมีอีกมันมี มีไปไปไปได้วิ่งวิ่งวิ่งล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 งมันมีตรงเขาตรงข้ามฝั่งน่ะ ซ้าย เขาฝั่งนู้นอ่ะ มันวิ่งตัวหนึ่งอ่ะเออวิ่งไปเขาด้านหน้าคุณอ่ะมันทางหน้ามันวิ่งเนินลงไปอ่ะ
ด้านหน้าเลยใช่ไหม
เออตรงนั้นมันผมเห็นตัวหนึ่งมันส่งเพื่อนวิ่งไปทางนู้นไปอ่ะ ไม่จะรู้สึกว่าเป็นเพื่อนมันแน่ไม่ใช่บอทแน่นอน เอาบอทเหรอเอ้าว่าจะเพื่อนมัน บอทไอ้เหี้ย ไอ้คนนั้นรวยอีกแล้วกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
คุณนายติดยุดไอ้เหี้ย
คุณนัทคุณนัท คุณนัทขโมย dog tag เว้ยแล้วก็ไปปลดไปปลดออกเอ้ยไม่ได้ต้องปลดด้านใน
โอ้พี่
แต่ยังไม่มีใครสับนี่ ยังไม่มีใครสับ
ไอ้
ยังไม่มีใครสับ
อืมผมไม่อยากเข้าว่ะจริงๆ ไอ้สองเอ้ยดีนะที่
คุณรอออก
อาร์ พีจีโดนตัวมันมันถึงเจ็บหนักแล้วมันถอยอ่ะ
รอเวลาออก เออ
และดูปืนที่ผมใช้คุณเกอร์ดูปืนที่ผมใช้
โห เอ เอ็น เอ เอ็น โคตรตึง
เอ เอ็น scope หนึ่ง
คุณนัท ฝากเก็บปืนผมได้ไหมคุณนัทปืนผมแม็กผมกระสุนผมเลยอะ
ได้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 
Watch this area.
ไอ้คุณได้เป็นล้านแล้วถ้าคุณไม่โดน
เชี่ยแม่งเอ้ยมึงมา
เอ็มเคตัวนี้ เออ วันนั้นในตัวผมมีมีเออตัวผมมีสโมกนะสองลูกอยู่ในสายยงบ่า
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
คุณไหมปลา
ตอนแรกก็โอ้โหพี่พี่ล่าผมเลยเหรอ
หิวขนาดไหนวะเรียบร้อยโลภมากลาภหายหายจริง
มึงหนีไปทางนู่นไปเรดาร์ก็ยังคุ้มกว่าเลยมึงมาล่าแถวนี้เนี่ยนะ
ๆไม่ว่าจะมาล่า มันได้นะมันได้ผมมันได้ผมแต่มันเสียหมดทั้งตี้เออตลกไอ้
เฮ้ยเมื่อกี้ผมผมเจาะเกาะเกาะเมื่อกี้แบบตึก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 หน้าสั่นเลยแต่มันกระสุนมันน่าจะโหลดอยู่เว้ย
เออ เออแต่เพราะมันยิงผมไงมันอัดใส่ผมเต็มเต็มเลยอะเมื่อกี้ แต่ผมไม่รู้มันเล่นเป็นไหมเพราะมันมันไม่ได้ยิงแม่นขนาดนั้นอะมันยิงค่อนข้างจะมั่วแหละมัน
มันเหมือนเป็นผู้เล่นใหม่เหรอผู้เล่นใหม่ปิดกั้นเหรอแล้วพี่ล่าขนาดนี้เลยนะแล้วมันปาสโมกเหมือนเป็นอ่ะน่าจะ
เงิน เออ
smurf อ่ะน่าจะคนเล่นเป็นเว้ย
เออ เสมอแต่ไนท์คนเดียวในทีมไง เครวยคุณนัท
เกาะหกเกาะสปาร์ตันซีอ่ะเกาะถกคาเรีย
โอ้โห มาล่าใครวะ
ผมไม่กล้าเก็บศพเลยว่ะ สโมกดีกว่า
คุณคุณนัทปืนผมพับได้นะปืนผมพับได้นะยัดกระเป๋าได้นะปืนผมอะ
สองคูณสี่ไหมอ่ะ
แล้วก็เอาเอ็มเคแทน อ่าใช่สองคูณสี่ถ้าพับ ถ้าพับนะแต่ถ้าไม่พับมาสองคูณห้า
โอ้พี่ ผมไม่เอาแล้วนะสปาร์ตันซีผมน่าจะพากลับไม่ได้ผมน่าจะต้องเอากระเป๋าแทนว่ะ
ทำไมเละเหรอหรือใหญ่เกิน
ไม่กระเป๋าสปาร์ตันซีผมจะอยากจะใช้ก็อยากนะแต่ว่าผมเล่นก่อห้าไงคุณเกอร์
อ๋อ
เฮียแล้วเล่นแม็กห้าสิบสามแม็ก
คุณนัทมีเสียง บอทใช่ไหม
กลัวเหมือนกันนะจริงๆกลัวเหมือนกันนะ
โมกอีกลูกนึง มันเห็นเคลียร์อย่างนี้เลยเหรอคุณนัท
ใช่เห็นไหมดูขอบดำดูขอบดำ
อี
ดำเยอะนะคุณเกอร์ แต่ก่อนไม่เยอะขนาดนี้
เออต้องลองบ้างแล้ว
ไม่ไม่ไม่มันดำเกินมันดำเกินมันโดน nerf เยอะแล้วเนี่ยเห็นไหม
อืม เฮ้ยที่ผมโดนยิงยังไงผมผมเห็นแค่หัวมันเว้ย
โอ้โห ทำไมมันแต่การันตีแต่หกช่องวะผมอยากได้สี่ช่องเข้าเซฟอ่ะอยากมีความรู้สึกแบบเออ มีของแดงเข้าเซฟแล้วผมกล้าใส่ทุกตัว อะไรวะ แต่ผมทิ้งแล้วใส่นะผมทิ้งแล้ววิ่งใส่นะตอนหลายๆรอบ แต่คุณอ่ะ ต้องระวัง ถามว่าผมชิ่งหนีออกได้ไหมได้แต่ผมแบบ เอ้ ลองหน่อยก็คงไม่เสียหายซึ่งเสีย
คุณนัท เขาเขาบอกว่าถ้าเราเวถ้าเวลาเราเจอบอทคนนะให้เราสังเกตที่ปิงเว้ยถ้าปิงเราน้อยแสดงว่าเราเจอ
แต่มีคนกดประตูกลางนี่ใช่ไหม
ไม่ไม่อันนี้เป็นไอ้นี่ ติ๊กต็อก เห็นเขาบอกกัน
เฮ้ย ไป คนอยู่ไหน เสียแล้วไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
หนึ่งนาที ภายในเวลาเราจะกี่หมื่น
เอ้ยมันกด มันกดประตูไหนวะประตูหนึ่งนาทีสี่สิบหรือ
หนึ่งหนึ่งนาทีสี่สิบสี่สิบ
เอาไหมล่ะ หากองเหลืองหน่อย เผื่อมีอะไรดรอปดีๆบ้าง โอ้โหพี่
เออคุณนัท safe เปิด safe เปิดระวัง ยังไม่เปิดด้วยเปิดยังวะ
ยังยังยัง
เฮ้ยระวัง
เฮ้ย เทปล่อเปล่าวะ ใช่
เออ
เทปล่อ
ก็ safe ไง
ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย ตรงป้อมตรงป้อม
มีเสียงเหรอ
ขอคอยขอคอยมันยิงใส่ผม
ปืนเก็บเสียงไหม อ๋อเห็นแล้ว
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ มาดิ
นัดป้อมมี ป้อมมีป้อมมี ป้อมตายป้อมตาย
ฮะ ฮะ วาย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 
สวยสวย คุณนัทไปเช็คไปเช็คศพที่คุณที่คุณยิงอ่ะเผื่อไปได้ของแดงมันติ๋ม
เออ วาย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 
อุ้ยเกาะหน้าเลยเหรอ จริงจังนิดฟ้า
ขาวขาวโพลน
เฮ้ยสี่ช่องโอ้หัวดอ
อีพีสี่ยังไม่ถึงเลยตามตรงนะ
เพราะอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าผมเข้ามาเยี่ยมไม่คุณอยู่
เพราะอะไร
เพราะผมมีซ้อมกีฬาสีเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ที่แม่งค่อนข้างน่ารำคาญจริง
ฮะ จริงไหมเนี่ย ฮะ
แล้วกูจะโม้น้ำเชี่ยอะไรล่ะแล้วกูจะโม้ทำไม
ไม่กีฬาสีคุณต้องมีเทอมหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวได้ได้มาเริ่มเทอมสองว่ะ
คุณนัทโรงเรียนเขาโคตรดีเลยว่ะ
เออไหนลองเปิดดูก่อนดิ
ไอคลิปไหน
เออ อยากได้ว่ะ
ไปทูบีตะวันเลยกู
ลงไม่ได้ ไหนวะ
โอ้โหเซฟแต่คุณนัดย่องไว้เลยเสียงปืนไหน แอล อาร์ เอ็น ที อาร์ หนึ่ง
โอเค โอเค ไปไหนดี
อยากรีเกมผมมีเกมมันแหลกว่ะโลโล
อ่ะ อะไรเหรอ
มีอะไรไหม
ไม่ เงียบเลย
นะผมได้ยินแล้วผมได้ยินเสียงสโมก
แถวไหนวะ
ไม่รู้อะไกลๆเลยอะไกลๆอะ
อ๋อ ถ้าไกลๆนะ
เหมือน ข้างๆนะ
Watch this location.
ประมาณนี้นะไม่รู้แน่ใจไม่แน่ใจ
Found some loot here.
ทำไมมันดวลกันดีจังวะ
ก็ระวังหลังคุณนะข้างหลังอะจุดออกอะแต่นางยิงไม่ได้ช่วงนี้เสพเสพติดปืนจีนแล้วครับ
ดูมันทำสิ มันให้สี่ช่องมาเพื่อให้ความหวังผม แล้วมันก็ไม่ให้ผมอ่ะ
เรียบร้อย
อะไรวะ อยากได้ค่ากระสุนเนี่ยตอนเนี้ย กับ
อ่ะผมให้ค่าค่ากระสุนฝากเซฟค่ากระสุนฝากเซฟผมให้อ่ะฝากเซฟหน่อย
โอเค
เอาใส่เซฟนะกระสุนผมอะเพราะว่าเนี่ยปืนจีนแม็กเก้าห้ามันรู้สึกไงมันดีแปลกๆนะ
พออันนี้ได้อยู่ ฮะ ไม่
อย่าบอกนะว่า
ตายตายยากหมวก คือกระสุนมัน เข้าแขนแน่ๆเลยว่ะ
เพราะว่าเซฟ เซฟคุณน่ะน่าจะมีของแดงเออไม่ถูกไม่มีหรอกเออป่ะนะเออว่าเซฟคุณน่ะนั่นก็เซฟไปของแดงไม่รู้อยู่เซฟไหนบ้าง
อืม ถ้าเซฟในได้บอกเลย เขาไม่ออกมาข้างนอก แต่ถ้ามันรีบออกมาข้างนอก แปลว่ามันอยู่ข้างนอก
อืมเดี๋ยวนี้ผมเห็นเขาพาฟาร์มความแฝงกันเยอะมากเลย
แต่ส่วนใหญ่ทีวีมันค่อนข้างไอ้นั้นกว่า มันโดนบีบหมดเลยไง ออกยาก
อืมโดนติ๋ม เอาปะ
แป๊บนึงเด้อ
Found some loot here.
เก็บเสียงห้าจุดหกเลยอุ้ยมาวะเนี่ย
ไม่มาเห็น
โอ้ เนี่ยเอามาเนี่ยมาเนี่ยไม่ผมกระโดดขึ้นมาเฉยอุ้ยคุณนัด เอ็ม ซี เอ็กซ์ ว่ะเซฟฟรี
เออว่ะ
อย่างนี้พี่ขอมั่วโอ้มันเปิดเซฟอยู่
ยิงเลย
ยิงไม่ได้ปะ
มันยิงผม
อ่ะ
คนตาย
ใช่เหรอ
คนตายชิบหาย
ผมโดนปะสองตัวเลยตายหนึ่งตายหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงในเซฟผมได้ของแดงแป๊บนึงแป๊บนึงนึง
เชี่ย
ถอยถอยถอยคุณเพชรถอยเลย เอ็นเก้าสี่ด้วย
ถอยไงดีวะคุณนัทมาช่วยหน่อยได้ปะเดี๋ยวเดียว
ได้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 โดนบอดกระทืบสภาพตำแหน่งโดนค้นอีกแล้ว คุณก็โดนใช่ไหม
อืมผมเล่นอยู่ผมจะไหวไหมเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงนึงเคลียร์บอทก่อน
เมื่อกี้วิ่งมาเลยผมโดนอยู่ก่อนที่ผมจะตายข้างหน้าแล้วข้างหน้าข้างหน้าเวฟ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 
เว็บไหนวะโอเคงั้นผมขอวางของแป๊บนึงนะ
คุณได้ของแดงอะไรอะแจกันใช่ปะ
เจอกันเจอกันเจอกันจบแล้วจบแล้ว
อ่าแสดงว่าไม่มีคนได้พึ่งไอ้เหี้ยผมได้ซีดีสัสเฮ้ย
อย่าเอาฮาเอาไหมล่ะ
ไม่กล้าของมาดีปะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวแพ้ก่อน
ผมไม่ได้ของแดงอะ นี่คุณเอาเซตเซตผมมาเล่นคุณเอาเซตผมมาให้เอาเซตคุณผมมาเล่นหน่อย ผมเห็นชุดรปภอะเฮ้ยตรงผมมันยังอยู่
หน้าผมเลยไหม
ใช่เอ๊ะตรงนี้อุ้ยเกือบคุณวิ่งเอาหลังมาได้เลยคุณยิงหลังมาได้เลยมันยังอยู่ตรงนี้เลยนี่คุณยิงไม่ได้นี่หว่าผมว่าคุณเข้าได้นะคุณรถถังนะคุณน่าจะไหวแหละ
เหนื่อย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 
เออยัดไป
แก้ปวดจะหมด อ่ะ โอเคตาย
ว้าวโอ้เดทูเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยแดงวะเนี่ยของมีของแดงไหมนะโอ้นี่ไงตัวที่สแกนเราอะเจอแล้วเออคุณนายขอเช็คเซฟหน่อย
โอ้ ผมต้องการพิมพ์ดีด มาเลย
อิ่มนะเนี่ยผมอิ่มนะเนี่ย
เมื่อวานตายยังบ่อย
ตอนนี้คืนทุนแล้ว
เออ มันไม่ยังไม่คืนหรอกแต่ว่าให้มันได้ทุนบ้าง
เก็บศพยังไม่หมดนะกันเดี๋ยวคุณเก็บของเสร็จรีเลยแล้วกันนะกลัวนายมา
ใช่ใช่ผมรีเลยผมรีเลย
หรือจะเปิดแอร์ดับ
ไม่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 ได้แล้วได้แล้วพอได้แล้วอย่าโลภผมไม่โลภผมไม่โลภ
หิว คนหิว
ฮะเท่าไหร่วะ
ผมต้องจ่ายแล้วนะแม่นะของทอง
อ่ะเดี๋ยว
อ่ะแล้วคุณไม่บอก
ไม่ทันไม่ตอน ไม่คุณจ่ายอะแพง
แค่หมื่นห้า
ใช่